同学们好 สวัสดีค่ะนักเรียน今天来跟刘老师学汉语วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาจีนกับครูแนนนะคะ วันนี้ครูแนนมีคำศัพท์ในรูปทรงรูปร่างมาให้นักเรียนเรียนรู้ค่ะนักเรียนขารูปทรงหรือรูปร่างภาษาจีนใช้คำว่าฉิงจ้วงฉิงจ้วงแปลว่ารูปทรงหรือรูปร่างนั่นเอง สามารถสะกดพินอินได้แบบนี้ค่ะนักเรียนซีอิงสิงจือว่างจ้วงฉิงจ้วงแปลว่ารูปทรงหรือรูปร่างนั่นเองฉิงตัวเดียวก็แปลว่ารูปทรงหรือรูปร่างจ้วงตัวเดียวก็แปลว่ารูปทรงหรือรูปร่างนักเรียนขาฉิงจ้วงเป็นคำศัพท์เฉพาะแปลว่ารูปทรงหรือรูปร่างนั่นเอง นักเรียนขาที่นักเรียนเคยเห็นรูปทรงหรือรูปร่างเนี่ยมีรูปอะไรบ้างคะอ่ารูปวงกลม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมใช่ไหมคะอ่ารูปวงรีใช่ไหมคะอ่านักเรียนลองมาดูคำศัพท์วันนี้คุณแนนมีรูปแบบรูปทรงรูปอะไรบ้างมาให้นักเรียนดูไปไปดูคำศัพท์กันนะคะดูคำศัพท์พร้อมกันค่ะนักเรียนค่ะคำศัพท์เชิงสือเชิงสือแปลว่าคำศัพท์คำศัพท์คำแรกนักเรียนขาเหวียนฉิงเหวียนฉิงแปลว่าวงกลมหรือทรงกลมนั่นเองยี่เหวียนเหวียนซีอิงสิงเหวียนฉิงอ่าแปลว่าวงกลมทรงกลมนั่นเองต่อไปค่ะนักเรียน正方形正方形อ่าจื้อเอิ้ง正ฟัวอังฟางซีอิงสิง正方形แปลว่าสี่เหลี่ยมนั่นเองรูปทรงสี่เหลี่ยมนักเรียนค่ะ正方形อ่าต่อไปค่ะ长方对不起长方形长方形แปลว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้านักเรียนค่ะชื่ออ่างฉางฟัวอังฟางซีอิงสิงฉางฟางฉิงอ่าแปลว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองฉางแปลว่ายาวนักเรียนขาฟางฉิงก็คือสี่เหลี่ยมรูปทรงอ่าฉางฟางฉิงแปลว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าต่อไปค่ะถั่วเหวียนฉิงถั่วเหวียนฉิงอ่าแปลว่าวงลีนักเรียนขารูปวงลีนั่นเองเธออวถั่วยี่เหวียนเหวียนซีอิงสิงถั่วเหวียนฉิงแปลว่ารูปวงลีหรือทรงลีนั่นเอง ไปค่ะคำศัพท์คำต่อไปคือคำว่าซิงสิงซิงสิงอ่าแปลว่ารูปดาวนั่นเองซีอิงซิงซีอิงสิงซิงสิงอ่าแปลว่ารูปดาวนั่นเองซิงตัวเดียวแปลว่าดวงดาวเหมือนกันนะนักเรียนคะสิงแปลว่ารูปร่างรูปทรงซิงสิงก็คือรูปดวงดาวรูปดาวนั่นเอง 三角形三角形แปลว่ารูปสามเหลี่ยมนั่นเองซื่ออันซันจี้เอี่ยวเจียวซีอิงสิง三角形อ่าแปลว่ารูปสามเหลี่ยมนั่นเอง三角形ต่อไปค่ะนักเรียนอู่เปี้ยนสิงอู่เปี้ยนสิงแปลว่ารูปห้าเหลี่ยมนั่นเองรูปทรงห้าเหลี่ยมนั่นเองอูอูอูปัวเอียนเปียนซีอิงสิงอู่เปี้ยนสิงแปลว่ารูปทรงห้าเหลี่ยมนั่นเอง ต่อไปค่ะนักเรียนปาเปียนสิงปาเปียนสิงแปลว่ารูปทรงแปดเหลี่ยมนั่นเองปาแปลว่าแปดนักเรียนขาปัวอาปาปัวเอียนเปียนซีอิงสิงปาเปียนสิงแปลว่ารูปทรงแปดเหลี่ยมนั่นเอง ต่อไปค่ะซินสิงซินสิงแปลว่ารูปหัวใจนักเรียนขาซินตัวเดียวแปลว่าหัวใจสิงรูปทรงซินสิงกับรูปหัวใจรูปทรงหัวใจนั่นเองซีอินซินซีอิงสิงซินสิงแปลว่ารูปหัวใจรูปทรงหัวใจนั่น อ่ะทีนี้นักเรียนมาดูคำศัพท์เพิ่มเติมนะคะนักเรียนขาคำว่าเฮ้ยป่านเฮ้ยป่านแปลว่ากระดานดำนักเรียนขากระดานนั่นเองเฮอเอยเฮยปัวอ่านป่านเฮ้ยป่านแปลว่ากระดานหรือกระดานดำนั่นเองนักเรียนจ๋าไปคำว่าเก้อเก้อเป็นคำบอกลักษณะนามนักเรียนขาแปลว่าอันแปลว่าคนแปลว่าหวีแปลว่าลูกก็ได้จะใช้ในบอกลักษณะนามของสิ่งของคนแล้วก็ของใช้นักเรียนขาแต่ไม่สามารถไปบอกลักษณะนามของสัตว์ได้อ่าเกอเออเก้อเก้อแปลว่าอันคนหวีลูกเป็นคำบอกลักษณะนาม ต่อไปค่ะนักเรียนขาคำศัพท์คำต่อไปคือคำว่าจง จง แปลว่านาฬิกาจือองจง จง แปลว่านาฬิกานั่นเอง คำต่อไปค่ะจื้ออือจือ จือแปลว่ากระดาษนักเรียนจ๋ากระดาษที่เราใช้เขียนหนังสือนะคะนักเรียนจือ จือแปลว่ากระดาษนักเรียนจ๋า อ่ะทีนี้เรามา ที่คุณแนนนำมาเป็นตัวอย่างนะคะนักเรียนจ๋า อ่ะ跟我读黑板是长方形的黑板是长方形的黑板แปลว่ากระดานกระดานดำชื่อแปลว่าคือหรือเป็น长方形รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเตอแปลว่าของ黑板是长方形的แปลว่ากระดานดำเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองเห็นรูปทรงไหมคะ กระดานดำเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าภาษาจีนใช้คำว่า黑板是长方形的黑板是长方形的นั่นเอง อ่าต่อไปค่ะ ประโยคต่อไป那个钟是什么形状的เป็นประโยคคำถามนักเรียนจ๋า那个钟是什么形状的อ่าหน้าแปลว่านั่นก็เป็นคำบอกทัศนนามจงแปลว่านาฬิกาชื่อแปลว่าคือหรือเป็น什么แปลว่าอะไร形状อ่ารูปลงรูปทรงหรือรูปร่างเตอแปลว่าของแสดงความเป็นเจ้าของนักเรียนค่ะใช้เน้นประโยคตัวนี้อ่า那个钟是什么形状的那个钟是什么形状的แปลว่านาฬิกาเรือนนั้น เป็นรูปทรงอะไรนั่นเองนาฬิกาเรือนเรือนนั้นเป็นรูปทรงอะไรนั่น คำตอบนะคะนักเรียนขาถ้าเราจะบอกว่าเป็นรูปทรงแปดเหลี่ยมภาษาจีนใช้ใช้บอกว่า是八边形的是八边形的ก็คือเป็นรูปทรงแปดเหลี่ยมนั่นเอง是八边形的เป็นรูปทรงแปดเหลี่ยมนั่นเอง แต่ถ้านาฬิกาของนักเรียนเป็นรูปทรงห้าเหลี่ยม นักเรียนใช้คำว่า是五边形的是五边形的นั่นเองเป็นรูปทรงห้าเหลี่ยม แต่ถ้านาฬิกาของนักเรียนเป็นรูปวงกลม ภาษาจีนใช้คำว่า是圆形的是圆形的อ่าก็คือเป็นรูปทรงวงกลม ทรงกลมนั่นเองอ่าต่อไปค่ะ ถ้าเป็นประโยคคำถามถามว่า他们在做什么他们在做什么พวกเขากำลังทำอะไรอยู่นักเรียนจ๋า他们แปลว่าพวกเขา他ตัวเดียวตัวนี้แปลว่าเขา เป็นเขาผู้ชายนักเรียนขาแต่ถ้าถามว่า他们แปลว่าพวกเขานักเรียนขามันตัวเดียวแปลว่าพวก他们ก็คือพวกเขานั่นเองใจแปลว่า อยู่แปลว่ากำลังนักเรียนจ๋าจั่วแปลว่าทำอ่าถ้าใจวางข้างหน้าคำกริยาใจตัวนี้จะแปลว่ากำลัง แต่ถ้าใจวางข้างหน้าคำนามใจตัวนี้จะแปลว่าอยู่อ่า什么แปลว่าอะไร他们在做什么他们在做什么พวกเขากำลังทำอะไรอยู่อ่าเด็กผู้ชายคนนี้อยากรู้แล้วนักเรียนค่ะ พวกเขากำลังทำอะไรอยู่อ่านักเรียนลองไปดูสิคะคำตอบของแต่ยังไง นี่ เด็กผู้ชายคนนี้เขาบอกว่า他在黑板上画星星他在黑板上画星星อ่า他แปลว่าเขา เขาผู้ชายนักเรียนจ๋าใจเฮยป่านอ่าใจแปลว่าอยู่เฮยป่านกระดานช่างแปลว่าบน画แปลว่าวาดซิงฉิงรูปอะไรเอ่ย รูปอะไรเอ่ย รูปทรงอะไรคะ ใครจำได้บ้าง รูปดวงดาว รูปดาวนั่นเอง他在黑板上画星星จะแปลว่าอะไรคะนักเรียนคะเขา เขาทำอะไรเอ่ย วาดรูปดาวบนกระดาน นักเรียนจ๋า他在黑板上画星星เขาวาดรูปดาวบนกระดานอ่าคำตอบง่ายๆนักเรียนจ๋าไปค่ะ他在纸上画圆形他在纸上画圆形他ตัวนี้แปลว่าเขา เขาผู้หญิงนักเรียนขาขึ้นต้นด้วยตัวนี้他ตัวนี้แปลว่าเขาผู้หญิงใจจื่อช่างอ่าใจแปลว่าอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมคะจื่อแปลว่ากระดาษช่างแปลว่าบนจื่อช่างบนกระดาษนักเรียนขา画อ่า画แปลว่าวาด เหวียนฉิง รูปอะไรเอ่ย ใครจำได้บ้างเหวียนฉิง รูปวงกลมนักเรียนจ๋า他在纸上画圆形เขาวาดรูปวงกลมบนกระดาษนั่นเอง他在纸上画圆形เขาวาดรูปวงกลมบนกระดาษนั่นเอง อ่ะ ทีนี้ตัวอย่างประโยคเราเสร็จหมด พูดไปหมดแล้วตัวอย่างที่คุณนันยกให้ นักเรียนลองมาทบทวนคำศัพท์นะลูก อ่า ใครจำอะไรได้บ้างเอ่ยเหวียนฉิง คำแรกเลยนักเรียนคะเหวียนฉิง รูปอะไรเอ่ย ใครจำได้บ้าง อ่า นักเรียนขาคนนั้นจะอ่านให้นักเรียนฟังก่อนนะคะหนึ่งรอบนะลูก นักเรียนลองมาเดาสิคะลูกว่ารูปทรงที่คุณแอนอ่านไปนะมีรูปทรงอะไรบ้าง เดี๋ยวมาทายด้วยกันนะคะนักเรียน อ่ะคำแรกเลยเหวียนฉิงเหวียนฉิง คำที่สองเจิ้งฟางฉิง เจิ้งฟางฉิง คำที่สามฉางฟางฉิงฉางฟางฉิง อ่า คำที่สี่ถั่วเหวียนฉิง ถั่วเหวียนฉิง อ่า บรรทัดที่สองนักเรียนขา อ่า บรรทัดที่สองคำแรกเลย ซิงฉิง ซิงฉิง อ่า คำที่สองนะบรรทัดที่สองนะคะ สั้นเจียวฉิง สั้นเจียวฉิง ต่อไปคำที่สาม อู่เปี้ยนฉิง อู่เปี้ยนฉิง อ่า ต่อไปคำต่อไป ป้าเปี้ยนฉิง ป้าเปี้ยนฉิง นั่นเอง อ่า นักเรียนค่ะ เรามาลองทายพร้อมกันนะคะ พร้อมไหมคะ อ่า เรามาลองทายพร้อมกันนะลูก อ่า คำแรกเลยค่ะเหวียนฉิงเหวียนฉิง คืออะไรเอ่ยเหวียนฉิง จำได้ไหมเอ่ย นี่ วงกลม นักเรียนขาเหวียนฉิง วงกลม รูปทรงกลมนั่นเอง ต่อไป เจิ้งฟางฉิง เจิ้งฟางฉิง รูปทรงสี่เหลี่ยมนั่นเอง ต่อไปค่ะนักเรียนฉางฟางฉิง ฉางฟางฉิง ฉางแปลว่ายาว ให้เดาให้เดาให้เดา ฉางฟางฉิงก็คือรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า อ่า ต่อไป ถั่วเหวียนฉิง ถั่วเหวียนฉิง รูปทรงวงรีนั่นเอง ต่อไป ซิงฉิง ซิงฉิง รูปดาวนั่นเอง ต่อไปค่ะนักเรียน สั้นเจียวฉิง สั้นเจียวฉิง แปลว่ารูปสามเหลี่ยมนั่นเอง อ่า ต่อไปค่ะลูก อูเปี้ยนฉิง อูเปี้ยนฉิง แปลว่ารูปทรงห้าเหลี่ยมนั่นเอง 最后的คำสุดท้าย 八边形八边形แปลว่ารูปทรงแปดเหลี่ยมนั่นเองอ่ะนักเรียนขาจำได้ไหมนักเรียนจำคำศัพท์ที่คุณแนนทบทวนให้ได้ไหมลูกอ่ะ同学们今天真棒อ่า同学们真棒นักเรียนทุกคนเก่งมากนะคะวันนี้อ่าตั้งใจเรียนวันนี้เราเรียนกันเสร็จแล้วนักเรียนขานักเรียนที่ไม่ได้เข้าเรียนในออนไลน์นักเรียนสามารถมาทำใบงานและดูคลิปวิดีโอคุณแนนได้นะคะหลังจากนั้นนักเรียนอย่าลืมส่งงานนะคะลูก今天我们我教你们完了要跟你们讲是再见下个星期见วันนี้คุณแอนสอนเสร็จแล้วนะคะลาก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ再见。